สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง UYHTBAE TH นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำนะครับผม trigger ฆ่าสิ่งมีชีวิตแล้ววาร์ปนะครับทุกคนก็ขอบคุณน้องคนนี้นะครับผมที่ไปเม้นต์นะครับผมก็พอผมเห็นแล้วผมก็รีบมาทำคลิปให้เลยนะครับผม ก็ ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วรีบทำคลิปนะก็คือผมเว้นไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วกำลังคิดว่ากูจะทำยังไงดีว่ามันมีคือผมขออธิบายไว้ก่อนว่ามันจะมีอยู่2แบบนะครับทุกคนคือแบบที่1ฆ่าแล้ววาร์ป แบบที่2ฆ่าแล้วรอเวลาแล้ววาร์ปนะครับผม แบบที่2เนี่ยก็มันก็คือแบบที่1เอามาแปลงเป็นเวลานะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนทำแล้วกันจะได้ไม่งง ขั้นแรกนะครับผมให้เรากดมาที่ไอโหมดเครื่องมือตรงนี้นะครับผม ถ้าเป็นในคอมก็น่าจะกด F3 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะลองไปดูนะครับผมในคอมก็สามารถทำได้นะ โอเคนะครับผมแล้วเราก็ไปเลือกจุดแล้วลืมบอกทีแรกมันจะมาสีฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมให้เรากดเลือกอันที่2นะมันจะเป็นสีเหลือง นะครับผมแล้วก็มากดหน้าจอทีนึงถ้าเกิดเราจะเอาตรงไหนนะครับผม จะตั้งชื่อก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ผมไม่ตั้งแล้วกันนะจะได้ง่ายๆ โอเคพอเราเลือกเสร็จปุ๊บนะครับผมให้เราเพิ่ม trigger นะครับผม โอเคกดไปที่ trigger สร้างใหม่นะครับผมเหตุการณ์ผู้เล่นนะครับผม เอาชนะเป้าหมายนะครับ แล้วก็เงื่อนไขครับ ปุ๊บนะครับผมอันนี้ผมสอนแบบที่1ก่อนนะแบบที่ฆ่าแล้ววาร์ปเลยนะครับผมเงื่อนพอเราเพิ่มเงื่อนไขมาปุ๊บให้เราเลือกอัน นี้นะครับผมที่มันเขียนว่าสิ่งมีชีวิต แล้วเราก็เลือกอันที่3ครับกำหนดประเภทสิ่งมีชีวิต แล้วก็กดเข้ามาครับผมสิ่งมีชีวิตในเหตุการณ์อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเป้าหมายสิ่งมีชีวิตในเหตุการณ์นะครับผมคือสิ่งมีชีวิตอันนี้เปลี่ยน อันนี้เราเอาอันไหนก็ได้ที่มันอยู่ในนี้นะครับผม หรือว่าเราจะเอาเป็นโมเดลที่เรามีก็ได้นะครับเอามาทำเป็นสิ่งมีชีวิตนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยาก เอาสิ่งมีชีวิตที่ตัวเองสร้างเองเนี่ยมาใส่ในนี้นะครับผมเราสามารถเพิ่มได้โดยการ กดไออันนี้นะครับผมข้างบนที่มันเป็นรูปแฟ้มรูปลูกศรนะครับผม โอเคนะครับผมกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้หลุดกี นะครับผม ถ้าเกิดได้ยินเสียง สั่นขออภัยนะครับผมโอเคถ้าเกิดเราอยากเพิ่มเองแล้วกดมาที่ ปลั๊กอินข้างบนนี้นะครับผม แล้วกดสิ่งมีชีวิตแล้วเราก็เพิ่มไปนะครับผมแต่อันนี้ผมจะไม่เพิ่มนะเพื่อความสะดวกนะครับผม นี่นะครับผมพอเราเพิ่มเป็นแบบนี้หุ่นไล่กาแล้วก็เป้าหมายสิ่งมีชีวิตนะมันจะเป็นสีฟ้านะถ้าเกิดของใคร <coughs> เป็นสีเหลืองอย่างนี้ trigger จะไม่ทำงานนะครับผมเราต้องปรับให้เป็นสีฟ้านะครับผม โอเคหลังจากนั้นให้เรามาเพิ่มการกระทำครับ ผู้เล่นนะครับผมเปลี่ยนตำแหน่ง แล้วกดมาที่ การกระทำอันนี้นะครับผม กดคำว่า location นะครับ แล้วก็ กดอันนี้นะครับผมที่มันเขียนว่าเลือกตำแหน่ง นี่แล้วก็จะเห็นตำแหน่งที่เราวางไปทีแรกนะครับผม ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลองดูเลยครับผม trigger นี้บางคนถามว่าง่ายไหมก็ง่ายนะครับผมง่ายมากๆด้วยนะครับผมแต่เราใครไม่รู้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมก็จะมาสอนให้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราหา หุ่นไลกานี่นะครับผม จะลองฆ่ามันดูนะ ดูซิว่าเราจะวาร์ปอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตวาง อันนี้ก่อน วางบล็อกก่อนให้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม ทุกคนจะได้รู้ว่าเราวาร์ปจริงไหมนะครับ โอเค โอเคเอาตรงนี้นะครับผม แล้วผมจะอยู่ตรงนี้นะ ผมจะอยู่ห่างอยู่นู่นนะ ผมจะลองฆ่ามันดู โอ้ ว้าว ขออนุญาตฆ่าแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ นี่ เห็นไหม เราฆ่าเสร็จแล้วก็จะวาร์ปมาตรงนี้เลยนะครับผม นี่มันตายตรงนู้นนะ โอเคนะครับผม แบบที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับผม คือฆ่าเสร็จปุ๊บวาร์ปมาเลย แบบที่สองนะครับผม คือการฆ่าแล้วนับเวลานะครับผม โอเค ก็แล้วก็กดไปที่ trigger เดิมเลยครับผม แล้วก็กดมาที่ไอ้สามขีดตรง trigger แรกที่เราไอเนี้ย พูดไงดี คือตรง trigger การกระทำนะ มันจะมี trigger ที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้ ให้เรากดสามขีดของมันนะครับ แล้วก็หาคำว่าแทรกการกระทำใหม่นะครับ โอเค แล้วเราก็เลื่อนลงมาหาคำว่าเครื่องจับเวลานะครับผม รอเวลาผ่านไปนะครับผม บรรทัดที่สอง นี่มันก็จะมาอยู่อันแรกเลยนะ มันก็จะใช้อันแรกก่อนที่ไปอันที่สองนะ อันนี้ก็กำหนดได้ครับว่าจะเอากี่วิ อย่างผมเอา7วิเหมือนในคลิปเมื่อก่อนคราวที่แล้วแล้วกันนะครับผม โอเค ต่อไปนี้เวลาเราฆ่ามันก็จะรอเวลา7วินะครับผม ขออนุญาตฆ่าเหมือนเดิม อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคนะครับผม ปรับ นี่ อย่าไปวาร์ปนะ รอเวลา7วิแล้วมันจะวาร์ปนะ เราทุกคนดูตรงพื้น เนี่ย เห็นไหม มันก็จะวาร์ปมาให้นะทุกคนนี่ ประมาณนี้นะครับผม เราสามารถไปปรับแต่งแบบว่าให้มันขึ้นหน้าจอผู้เล่นก็ได้นะผมว่ารอเวลา7วิจะวาร์ปไปนู่นไปนี่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู อย่างเช่นแบบขึ้นหน้าจอผู้เล่นนะ เลือกผู้เล่นนะครับผม แสดงหน้าต่างข้อความกับผู้เล่นนี่ อันนี้ จุดตัวอักษร อีก 7 วินาทีจะ วาร์ป อ่ะ เอาประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองดู ขออนุญาตฆ่าเหมือนเดิม <laughs> โอเคนะผมอาจลองดูนะครับ เวลาเราข้ามก็จะมีข้อความขึ้นหน้าจอนะ นี่อีก7วินาทีจะวาร์ปนะครับผม แล้วก็รอไป7วิ นี่เห็นไหมมันก็จะวาร์ปมาตรงนี้นะครับผม นี่เป็นไง ก็ประมาณนี้นะครับผม trigger ก็ง่ายๆนะครับผม แต่สำหรับใครทำไม่เป็นผมก็มาสอนแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็โอเค ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมก็สามารถไปปรับแต่งกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าคลิปไม่แจ้งเตือนก็กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่แล้วก็กดกระดิ่งเป็น แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมโอเคก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้สอนอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมจะมาลองสอนดูนะครับผมโอเคบ๊ายบาย